ก็ My Way ของศศินะคะ คือความ young wild and free นะคะ แล้วก็การ empower ในเรื่องของ can do attitude ต่างๆนะคะ จาก tagline ของเรา Because Girls Can นะคะ อยากจะส่งต่อ message เนี้ยไปให้คุณลูกค้าหรือว่า audience ที่เห็นแคมเปญเนี้ยค่ะ ให้ boost up ความมั่นใจขึ้นมา อยากลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไปลองทำเลยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ ออยค่ะ เกล็ดดาว จิตต์ชื่นโชตค่ะ Senior Brand Manager แบรนด์ Sasi ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ represent ความวัยรุ่นความ young นะคะสำหรับคนรุ่นใหม่เนาะแล้วก็เป็น beauty and lifestyle brand นะคะของที่เราขายนะคะก็มีแบบเครื่องสำอางนะคะไม่ว่าจะเป็น color cosmetic นะคะ base makeup นะคะหรือว่า skin care related นะคะเราก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็สินค้า Sasi นะคะมีขายในวัตสันนะคะ EVEANDBOY นะคะ Beautrium Konvy นะคะแล้วก็ร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะหรือว่าออนไลน์เนี่ยก็ช็อปได้ที่ official Sasi นะคะ Lazada Shopee นะคะแล้วก็มีเว็บ หนึ่งเก้าสี่แปด beauty dot com ด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของ Sasi อะค่ะก็ต้องเท้าความไปถึงแบรนด์ศรีจันทร์เลยพูดง่ายคือเหมือนเป็นแบรนด์แม่ในบริษัทนะคะเราก็มาดูว่าเอ้ยมีกลุ่ม target market ไหนที่ทางบริษัทนะคะอยากจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าหรือว่า offer product ใหม่ๆที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะเราก็เลยออกมาเป็นแบรนด์ Sasi นะคะ เหมือนเน้นกลุ่มที่เป็น beauty beginner ค่ะเริ่มแต่งหน้าเริ่มดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แคมเปญของ Sasi นะคะเริ่มแรกตอน rebrand เลยอะค่ะก็คือ แฮชแท็ก สิว่าได้ค่ะคือเราต้องการจะบอกว่าเอ้ยสิว่าได้นะ you ทำได้นะเหมือนเป็นการให้กำลังใจอะค่ะต่อมาเราก็จะมีแคมเปญ แฮชแท็กแป้งป๋องสิสู้มันด้วยนะคะสื่อสารถึง Product นะคะที่เป็นแป้งกระป๋องเนี่ยที่คุมมัน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ค่ะก็ Collection Survive นะคะเหมือนเป็นภาคต่อจาก Girls Can Collection แล้วนะคะอันนี้ก็เป็น Girls Can Survive ซึ่งเราก็ develop มาจาก insight ของทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่เช้าจนเย็นผ่านอะไรมาเยอะมากในแต่ละวันนะคะอากาศก็ร้อนอีกบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาซับหน้าเติมลิปอะไรกันบ่อยๆอะค่ะเราก็เลยผลิต Product ที่มีความ long lasting ขึ้นมาตอบโจทย์ลูกค้าในจุดนี้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำสีลิปหน่อยดีกว่าสำหรับลิป Survive นะคะลิป Survive ก็เป็นลิป matte ติดทน สิบสอง ชั่วโมงเนาะถ้าเป็นออยแนะนำแล้วกันเนาะแน่นอนถ้าใครที่เป็นสายฝอนะจริงๆแนะนำเป็นสี ศูนย์หนึ่ง นะคะ Romantic Nude แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแบบสาวแซบเลยนะคะชอบทาปากสีแดงนะคะติดทนตลอดวันเลยเนี่ยค่ะก็แนะนำเป็นสี ศูนย์เก้า นะคะ Forever Red นะคะก็จริงๆตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับลิป Survive นะคะก็จะเป็นลิปเนื้อ matte นะคะแต่ว่ารุ่นนี้ต้องต้องบอกว่าไม่ได้ matte แบบ matte แห้งทำให้ปากแห้งค่ะเพราะว่าเราเข้าใจ insight คนยุคนี้ว่าเอ้ยเราก็ต้องการลิป matte ที่ติดทนอยู่ทนนะแต่ว่ายังยืดหยุ่นไปตามปากค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เนาะเราก็ต้องการอยากจะให้ปากเราดูสุขภาพดีอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะเป็นลิป matte ก็ตาม ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นแป้ง Survive นะคะหรือว่าชื่อเล่นของน้องก็คือแป้งหน้าล็อกพยายามจะล็อกควบคุมความมันบนผิวหน้านะคะของคุณลูกค้านะคะเพราะว่าเข้าใจว่าอากาศร้อนนะคะแล้วก็ไม่อยากจะซับหน้าระหว่างวันบ่อยนะคะแล้วก็แป้งตัวนี้ค่ะเรามีถึงสี่เฉดสี ก็สำหรับแคมเปญล่าสุดนะคะ แคมเปญเชื่อสินะคะ หรือว่า Survive ที่ผ่านมานะคะ คือเรื่องขำมากจริงๆ You Got This มาจากตัวเอง ตอนนั้นที่ทำงานกับ Creative Agency แหละ แล้วมันก็มี insight เนี้ยโผล่เข้ามาด้วย คือ You Got This เราก็ไปนึกถึงตอนที่เราอยู่อเมริกาจำได้เลยว่ากำลังไปจากเท็กซัสไปไปนิวยอร์ก แล้วมันมีอุบัติเหตุอะไรที่สนามบินนิดนึงแหละ host แม่ก็คือ feel บอกว่าแบบโอเคไม่เป็นไรไปคนเดียว you got this อะไรเงี้ย <laughs> แล้วมันบอกมันมันได้แรง boost อะมันได้พลังใจอะไรเงี้ยค่ะศศิเราอยากจะมาให้กำลังใจนะคะ ให้ก้าวข้ามผ่านไปได้ค่ะ survive ทุกแรงกดดันนะคะ ก็เลยออกมาเป็นแคมเปญเชื่อสินะคะ ก็อุปสรรคและความท้าทายที่แบรนด์ศศิเราเจอมาบ้างค่ะ ก็ต้องบอกว่าแบรนด์ศศิเนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่จับ target วัยรุ่นแหละ ทีนี้ค่ะต้องเข้าใจว่าทุกคนน่ะโตไปตามวัยของตัวเองเนาะ ก็จะมีวัยรุ่นกลุ่มใหม่ๆเข้ามาตลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยแบรนด์อ่ะแน่นอนว่านอกจากคนที่โตไปพร้อมกับแบรนด์เราเนาะ เราก็ต้อง recruit วัยรุ่นแก๊งใหม่นี่แหละเข้ามาในแบรนด์นะคะ ก็เป็นความ challenge ของแบรนด์ที่เราก็ต้อง keep ตัวเองให้ young and fresh up to date ตามเทรนด์ตลอดเวลานะคะ หรือว่านำเสนอ offer สินค้าใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ insight ของวัยรุ่นณปัจจุบันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแคมเปญ แฮชแท็กแป้งป๋องสีสู้มันในรอบนี้เนาะที่เราเลือกเป็นคุณโอบมาเป็นพรีเซนเตอร์แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้มา featuring กับคุณพัชชานะคะ เพราะว่าแน่นอนเราอยากจะบอกว่าในส่วนของแป้งกระป๋องหรือเครื่องสำอางของศศิเนี่ยไม่ได้จำกัดเพศอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เราพยายามจะ represent ในเรื่องของความเป็นตัวตน ความเป็นปัจเจก ความเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อนาคตของแบรนด์ศศินะคะ แน่นอนสิ่งที่เราโฟกัสคือเราอะต้องการ offer variety ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีความสนุกในการเลือก cosmetic แล้วก็มองว่า cosmetic เนี่ยเหมือนเป็น beauty and lifestyle ของเขาอะค่ะ แล้วก็สามารถ enhance true beauty ของเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ My Way ของศศินะคะที่ทำมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้นะคะไม่ว่าจะ rebrand ก็ยังมี aesthetic อันนี้อยู่นะคะ แน่นอนก็คือความ young wild and free นะคะ แล้วก็ represent ความ lively นะคะ ความเป็นวัยรุ่นนะคะ หรืออมีความ young at heart นะคะ ก็เป็นหัวใจสำคัญของแบรนด์ศศินะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะค่ะอายุเท่าไหร่อะจริงๆเราก็แบบ young at heart ได้ ก็เป็น My Way ของศศิเหมือนกันที่เราจะทำออกไป แล้วก็ส่งต่อความมั่นใจในทุกๆแคมเปญเลยค่ะ